นี่หลายอยู่แต่ว่ามันสิได้บ่หมดเนาะยังตกลงก่อนเนาะ เห็นปะ เอ้า สบายดีทุกคนมาพบกับเบายาอีกตามเคย คือเก่าแล้วเนาะวันนี้เบายากับสิพาทุกคน ไปการแมงจีนูนเนาะ คือเก่าคือเดิมแล้วเนาะบ่อนเคยไปการบ่อนเคยไป เลาะเบิ่งหั่นละ เบายาก็บ่ได้ไปหลายมื้อแล้ว เลยมื้อนี้ว่าสิออกไปหาเลาะเบิ่งหาหลังเทื่อมันออกหลายเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ในบาวยาเนี่ย กดติดตามบาวยาพร้อมเนาะ ไปไปกันเลยเนาะ หมูว่าสิได้หรือบ่ได้ลองลุยกันเบิ่งมื้อนี้เนาะ คือเก่าเลยเนาะคู่มือเฮากันนี่แหละ คู่มือหาแมงจีนูนเฮาก็ดี ไปลุยกันเลย คุณหลายเนาะทุกคนวันเฮาสิไปกันเลาะสายเก่าไปเลยเนาะเลาะไปคือเก่าเลยเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่ได้ ลองไปเบิ่งกันว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะ
ไปรุ่นไปเบิ่งนำกันกับบาวยาเนี่ยเนาะ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วก็เลยอยากลองมาเบิ่ง ทางเที่ยวมันออกหลายเนาะ มันจะเป็นตาคือบ่เนาะทางไปก็หกหกงะงะเนาะทางไปเลย มีแต่เครื่องมีแต่พุ่มไม้การอยู่ในป่าในดงนี่แหละ ในป่ายางที่เข้าเหมือนกันจะดิเลาะตามป่ายางนี่แหละ
ทุกคน บอยาเห็นแล้ว สองตัวอยู่เนาะเห็นหลายตัวอยู่เนาะสามสี่ห้าตัวแล้วเนาะ นี่แหละไป เห็นปะ นี่เนาะ สองตัวเดี๋ยวมาพูดนึงเนาะ เดี๋ยวว่างเห็นปะแสงตามันเห็นปะ แสงตามันเห็นปะนะสองแสงนะ มาเอาสองตัวนี้ก่อนเนาะ เวลา อู้เหนียว ตีนเหนียวขนาดเลย ตีนมันก็เหนียวขนาดบุล่น บุล่นเนาะล่นตัวหนึ่งยังตัวหนึ่ง นี่เนาะลงมาแล้วสองตัว ไปลุยกันต่อ อุ้ยหกครับ มามามาเนี่ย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  ตัวเทียนเสียงตามันนี่เนาะ ปวดเอาเลย เข้าบอลแล้วนี่ โอ้เหนียวคักเออลงแล้ว นี่เนาะตัวนี้ไปเลย อ่านี่เนาะเข้ามาแล้วสองตัวสามตัว สี่ตัวนี่อีก อ่าเข้าไป ตัวนี้ เออมีตัวหนึ่งบินนี่ นะ บินไปตกใส่เนาะ อ่าเนาะเดี๋ยวหกตัวแล้วไปลุยกันต่อ โอ้ อยากมาจะไกลเลยเนาะกด เมื่อยละ บ่ค่อยมีปานใดเนาะได้หน่อยหนึ่งเนาะนี่เนาะ เห็นอยู่มีแต่แม่ขนุนน้อยตัวนี้เนาะ แต่ว่าแม่ขนุนน้อยบ่ยากก็สิได้เอาละ เนาะ เพราะฉะนั้นมันสิบ่ได้เนาะ ไปเก็บกันเลยเนาะ โอ้ ทางไปก็ลำบากคักเนาะทุกคนเนาะ หกก็หกเนาะ หญ้าสูงถึงเอวนี่ บอยาสิมาเบิ่งว่ามันมีเคยมีนะบ่อน เออมีอยู่ทุกคน ต้นนี่เห็นมีอยู่เนาะเห็นบ่เนี่ย เนาะ คงกลับมาอยู่ มาเก็บกันเลยเนาะ ที่ได้บ่อยาบ่เลยนี่คือหล่นเหี่ย ตกลงเบิดเลยไหม ตกลงพื้นเบิดไหม มันตกลงกระตุกไหม หาเราเบิ่งกันก่อนเนาะ อู้ ย่างมาจะไกลเมื่อยก็เมื่อย เก็บเลยเนาะ พอหลาย แมงขนูน นี่หลายอยู่แต่ว่ามันสิได้บ่หมดเนาะยังตกลงก่อนเนาะ เห็นปะ เอ้าตกอดีตัวนี้ โอ้หยังอยู่ เก็บแถวต่ำๆกันเนาะแถวเทิง เดี๋ยวค่อยเอา เราจะเทิงลายตัวต่ำมันสิบินหนีก่อนเนาะ นี่นะแถวเทิงกูเนาะยอด เนาะ ตัวนี้ขนุนเนาะ เอาเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็ เอามาจากบนลำบากเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ ก็ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ ว่า ได้อยู่แต่บ่หลาย อู้ลำบากครับมีแต่เครือคาย มีแต่เครือมามุ่ยทั้งคายทั้งหกเนาะ ไปเอาการกันต่อการเลาะกลับบ้าน ตัวเบิดบนการแล้วก็สิการเลาะกลับบ้านแล้วเนาะไป ไปกันเลยปะ ทางเมืองก็ยังหกอยู่เนาะ บ่าวยาคายกับคาย มีแต่เครือมามุ่ย ไปออกบนแปลนแล้วจัง ค่อยว่ากัน เบิดเบิดการเลยล่ะทุกคนบาวยาก็สิกลับเลยล่ะกลับบ้านไปหาอาบน้ำนอนเลยเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่เนาะมื้อนี้กันเนาะก็ถือว่า ได้กุ้มคาบอยู่ได้พอกินอยู่ เอาไว้ขั่วไปกินกับข้าวไปเฮ็ดงานมื้ออื่นเช้าเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องของบาวยาเนี่ยเนาะ เพื่อสิได้รับชมคลิปใหม่ๆที่บาวยาลง คลิปนี้กับบาวยาฝากไว้จนนี้แหละเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าว่าบาวยาสิพาไปเฮ็ดหยังเนาะ